อ่ะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะ หลังจากเฮาห่างกันห่างหายกันไปหนึ่งวันพี่น้องเอ้ย บ่าวเอกบ่ได้มาน้ำไอดอนเนาะบ้านนี่ เพิ่นพ่นไปสามล้านเพราะว่าบ่าวเอกค่าเบียกเนาะเพราะว่า
เริ่มเลย
อืมค่าอยู่น้ำล้านพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่น เมื่อเสียเนาะ เพราะว่าแม่ของพ่อบ่าวเอหันได้เสียชีวิตพี่น้องก็เลยไป เนาะ มื้อนี้เพิ่นมามื้อนี้ บ่าวเอก็เลยถือโอกาสมา เฮ็ดเบียกเลยเนาะ ต้องไหลไปแปดเก้าสิบพี่เนาะเมื่อไหร่วะ เอาเบิ่งจะบอกจะได้เท่าไหร่
แม่นละเป็นเลาะแหละ
คืออย่างน้อยเดียวหนึ่ง
โอ้หลายเติบไปเด้อ
สิได้กูหน้าข่อยอีกเนาะ เห็นมันเป็นแนวนี้มันได้ อืม ยัดไว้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  เพื่อที่ยางหอดกระเช้าเลย เขาไปทางเขาทางไกลๆเวียนมาทาง คนเขาร้ายอยู่เออ อ่า เขาเขาข้าวเขาเกี่ยวพร้อมพี่น้องเลย คือจีน่าคือคืออยู่ พอได้ทีถามหาบา บ่ใส่จระบีใส่เราพี่น้องเลยของปอผมเนอะเอามาใส่ให้เนาะ ตอนกลางคืนเมื่อกี้จนเต็มเบิด เพิ่นเอามาใส่ตามจุดต่างๆแล้วแล้วนะ โอ้เขานอนเผาหายว่าวะนี่
แล้วเรานอนอยู่ตลอด
โอ้ คักแล้วสนะ
มันไปทางไรลบเองคนนี้ พูดอันนั้นพูด พูดนึง แต่ว่าตัวตามลบ
ไปทางมา ไว้หู ไปอีก โอเค
ไอ้ว่าซอยเขานี่
ได้แล้ว
ลงไปทางนั้น
เอออย่าแต่มันอู้อู้ก็มาขึ้นนะ
ทางนี้แหละวะ
เป็นยังยิงตามมาเนาะ
ไอ้เนาะ
ตามลมนะ
เออ
นี่แหละ ไปเดี๋ยวไปขอตัวตั้งเครื่องก่อนพี่น้องเลยแต่แจกปูผาปูพื้นเนาะ
วางขนาดนั้น กอดไม่ เอาไหม
ลมอูไปอูมาเนาะ
กลับไปกลับมาเนาะ
เขาซุ่มไร
สามสิบสี่สิบสอบ
ดีแล้วบัด ให้เอาลูก
แต่แต่หรอ
ต่อไว้ไปโดดบอสผมไว้ดอกแน่นี่
ฮะ อันนี้มันไปเลยเด็
มันผมคนละที่
เดี๋ยวมันไปเลย
คือพัดลมใหญ่ มันคืออะไรนะโซลาร์เซลล์ติดพัดลม นี่บ่ล่ะมันก็เจ๊ใช่นะตัดกินนะ
กล้องนี่ง่ายหาเทื่อเลยพี่น้องเลย บางที เป็นไปทางนี้ก็ลบไปทางนั้น มันทมรถขึ้นเนาะ มันเข่าอะไรมองปั้นเข่าบางที แจ็คลบมาตีกับเพื่อนว่า กันย่างไปทางนะ ย่างไปทางนี่เพราะว่าล้มทางขึ้นนี่ล่ะที่นี่ จักไล่ว่าแหละ ยังไว้เดียวกับบ่แล้ว ใกล้ๆดอนเนาะ อย่ามันพดเอายังไว้เดียวพี่น้อง มันอู่กลับขึ้นพี่น้องเลย มาทางใส่คนพี่น้อง มันสมคนมัดคนโต้งหมดพี่น้อง หาเสื้อใหญ่ทั้งนี้ด่ะ บางที สมหมดขึ้น
แต่ไม่ได้เขาเออเอา
มาพี่น้องกินเขาก่อนเนาะ
ไปสดเย็นๆ คือบ่มีอาย
โอ้ตกเป็ดลาบเป็ดเลย
เขาว่ามีตัวหนึงนะเป็นที่ไหนเขาโทรไปอยู่ที่มือแรก
นี่บ่วง
บอกไม่ว่าเกิดบ้านมันฮอตโอ้ย
เอาประกาศ
โอ้
นี่คือบ่มีอายนี่
ต้มเป็ดเพิ่นก็ว่าสด
ยังบ่เป็นอยู่ละ
ไม่สดเย็น
มันสิสดร้อนๆเย็นก่อนสับ
ก้อย
ๆโอ้ย
ก้อยเป็ด
สิบอกว่าบ่เป็นเนาะ
กับก้อยป้าแล้วก็
ลงนี่เลย
คนละทาง
หาดูเลย
อืม
ให้หมักจางมาเก็มใส่ขาวไว้ขาวมัน
มันบ่เบื่อหรอก
ครับประมาณโคกหมู่บ้านเจ้าสองตัวยังสองตัวเบิด
ครับเลย เก็บตับอยู่เนาะ
อ่า
อ๋อ
ร้อยเบาดิน
ฮะลูกฮะนะไปก้าว
รอดเนาะ ตัวนี้น้ำดินน้ำหนาเนี่ย
พวก
ทำมันเป็น
ไหนเป็นแนว
เออ
สนนี่นี่
เข้าหายเป็นได้
บ้านนะ
เรื่องเป็ดเรื่องไก่
พวกรถพ่นนี่ย่ามแต่พ่นเขานี่เป็ดเป็ดป่าเป็ดป่านี่ก็จะคู่มือเขาเนาะ
สิเบื่อ
คู่มือเลยนะเขาเขาคือในใจเขาน่ะ
มันจะเป็นไก่เส้นเ
จะถามหาพ่นได้บัดนี้โอ้ยปีงป่าเด้
ผ่านเด้อผ่านเด้อ
ตำหมกทัวเด้ผัวนะ
กินบุเหลืองโต เจ้าผู้เจ้าของ
ขอสมิธตรงบ้านเนาะ คนป่าเนาะ
อืม พวกรถพ่นเนี่ยโอ้ยแท้ๆแล้ว
คู่ข้าวตอนห้าวท่านเขาเนี่ยว่าขากินได้ขากินได้
เอาหน้าปีอีก
คือว่าพวก
ปล่อยไป
แต่เนี้ย
เดี๋ยวเราโทรโทรกินข้าวอ่ะ อ้าว จากกินข้าวแล้วกับพ่นได้ประมาณสอบหนึ่งเลยนะพี่น้องเลย ลบ นี่มองนึงนี่มองนึง พอดีอ้อมกองเขาเลย ต้ม มันอูไปอูมาไอ้เนาะ
เอาออกเบิด
ว่าจะได้แค่ได้ยินเดาให้ปะ แต่สิยาอีกวาดหนึ่งเนาะ
จัดเนี่ย
ได้แล้วแล้วแล้วบ้านนี้ครับ
จะเดี่ยวเลยหรอกจ้ะ ยังจะบ่ได้คนกินเดี่ยวก่อน
มองเก่าป่ะ
อืมนี่แหละ
เด่นหัว
พาเด้อ
เนี่ยเป็นว่าคือ
เรียบร้อยแล้ววันนี้ ง่ายถึงมองเลยได้ถึงมองแล้ว เราเอเฝ้าขนาดเนาะ เฝ้าเมื่อขนาดเฝ้าเอเนี่ย
แล้วกระสอบมาเนี่ย โคตรกระสอบเพื่อน
ไปพี่น้องแล้วแล้วเนาะไหลลอยสิบสอบ
ร้อยสิบ
ลอยสิบสอบ
ไปเอ้ยไปมันหา
ไปเดี๋ยวเราเอารถไทยมาเอาเขา
เอาเมื่อไรตีพอเอ้ยกะขอกะคู่เจ้า
มันก็คู่คอยคอยดอนไปแล้ว <laughs> ตัวไหนตัวนี้บ่ นี่แหละเนาะ
เออตัวนั้นแหละ
ห้าสอบ
ฮะ เขาหาเครื่องดิ
อืม
ร้อยสิบสอบ เนาะ
แม่นร้อยสิบ
ก็เอาหาสอบเครื่องร้อยสิบสอบพี่น้องร้อยสิบสามมัน
อืมเอาเป็นเขาเอา หาสอบเครื่องเดี๋ยวเอารถไทยไอดอนมาเอาครับ เพื่อจะเอานี่ออกเมื่อกับบืนหนึ่งได้
โอ้ยมันขา ทางหน้าใหญ่
โอ้ขาตั้งขาตั้งเบิ่งนะ อ่ะพี่น้องหลังจากเขาเอารถพ่นไปไหวเนาะเขากลับมาเอาเข่าพี่น้องเลยเอา เออด้านนี้ไล่ลอยชิปสอบเนาะพี่น้องเขาก็เอาอยู่ สิอ่าหาสอบแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเนาะ เครื่องหนึ่งคนคอเขาก็เลยบ่เอาเนาะก็เลยเอาแต่หาสอบพี่น้อง เก็บเล็กเก็บหน่อยไปเนาะ ไปบ่ดี <laughs> นี่ หาสอบพี่น้องเดี๋ยวแบกเนาะใส่รถซาเล้งแล้วก็ขับเมื่อไปเพื่อนเนาะ เก็บเล็กเก็บหน่อยไป ลอยต้องหาเด้อพี่น้องบ่ได้ทามมาคนเข่ายังเอายังแหน่บ่ได้ห้าเพื่อนพี่น้องเอาเข่าอย่างเดียว ลอยต้องหาตัวนี้ลอยลอยสิบสอบกระ ลอยหาสอบก็เครื่องตัวเครื่องหนึ่งเพิ่นคอเขาก็ได้อ่ะเออ มันเบากันง่ายเขาก็เลยบ่เอาพี่น้อง มากาดไล่เสือคอเลยแหละให้กับคอให้กับคอคอเครื่องหนึ่ง อย่ามันเพื่อปีนี้ปีทดลองพี่น้องปีหน้าเขาจังว่ากันไหมเนาะ เอ๊ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายเนาะก็สิพ่นเขามื้อนี้ร้านเดียวพี่น้องเอ้ยบ้านนี้บ่เอบ่ได้มาเนาะเพิ่นได้พ่นสามล้านบ่รอนบ้านนี้ เอาอ่างมาซอย นี่มื้อสุดท้าย นี่เพิ่นละแล้วเขาไอ้รอดบ่ได้จังสิได้ออกงานเนาะ มื้อนี้ก็มื้อนี้มื้อนี้ก็เบิดอ่ะร้านเดียวมื้ออื่นก็บ่มีเนาะเดี๋ยวรถไปซื้อ ไปคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มึงโฆษณาให้เนาะพี่น้องเป็นการสนับสนุนที่ว่าใครอยาก support ที่ท่านเป็นคนสุขคนแดงมากอะไรพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปก็ยืม กำลังใจเขาในเด้อ เอารายการเสียรอน
ทักมารอนอดทน
รอนรถผล <laughs> ช่วงนี้ไม่แห้งในช่วงนี้ คนได้อยากอ่า ใส่บริการกับโทรหาได้เนาะพี่น้อง วันนี้ช่วงนี้เข้าบ้างอยู่ โอ้ก็น่าเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ อึ๊บ